สวัสดีค่ะ พบกับช่องอีดำ Channel นะคะ วันนี้เราก็พามาดูอาการของแด๊ดดี้นะคะ เมื่อเจอคำถามเด็ดในรายการนักร้องข้ามกำแพงนะคะ เรามาชมกันค่ะว่าแด๊ดดี้จะเจอคำถามอะไรถึงกับเหงื่อแตกกันเลยทีเดียวค่ะแด๊ดดี้
แด๊ดดี้ค่ะ แด๊ดดี้มีแฟนหรือยังคะ
ยังไม่มีเลยครับ
แด๊ดดี้สนใจเป็นผัวหนูไหมคะ แด๊ดดี้ค่ะ แด๊ดดี้มีแฟนหรือยังคะ
ยังไม่มีเลยครับ
แด๊ดดี้สนใจเป็นผัวหนูไหมคะ
แด๊ดดี้ก็ถึงกับเหงื่อแตกกันเลยค่ะ เราก็ติดรอติดตามชมกันนะคะ ว่าสาวหรือว่าผู้หญิงคนนี้จะเป็นใครค่ะ